วันนี้เราจะมาแก๋งหมะหนุนกั๋นนะเจ้า เราจะเริ่มจากปอกหมะหนุนนะเจ้า ปอกแล้วเราก็เจ็ดยางออกนะเจ้า เราปาดเอาจนเหลือแกนกลางออกนะเจ้า แล้วเราก็กกให้เป็นติ่นน้อยๆนะเจ้า แล้วแล้วเราก็มาตั้งหม้อนะเจ้า ต้มหมูรอ ใส่เกลือไปสักหน่อยนะเจ้า แล้วเราก็มาตำน้ำพริกนะเจ้า เราก็ช้อนฟองออกนะเจ้า แล้วเราก็ใส่หมะหนุนที่เตรียมไว้ตะกี้นะเจ้า ต้มจนหมะหนุนเปื่อย ลองยิ้มหมะหนุนพอมันเปื่อยแล้วเราก็ใส่น้ำพริกลงไปนะเจ้า ผักที่เตรียมไว้นี่ ผักแคเราต้องฉีกให้มันย่อยๆนะเจ้า แล้วเราก็ใส่ผักต่อจากน้ำพริกเลยนะเจ้า รอเดือดแหมรอบนะเจ้า น้ำเริ่มเป็นสีส้มของมะเขือส้มแล้วนะเจ้า แล้วละเจ้า แก๋งหมะหนุนเจ้า